เศรษฐกิจมันต้องแปลว่ากิจหรือการกระทำที่ดีที่สุด อะไรที่ไม่มีค่าทำให้มันมีค่าขึ้นมา อย่างสถานที่ตรงนี้ถ้าเราปล่อยไปตามธรรมชาติ มันก็คงจะไม่ได้มานั่งกันอยู่อย่างนี้ และมันก็ไม่ได้ประกอบกิจที่เป็นประโยชน์กันอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เราทำพื้นที่ตรงนี้ให้มีสภาพอย่างนี้แล้วมานั่งทำกิจกันอยู่อย่างนี้มันก็มีผลดีหรือว่ามันดีที่สุดเท่าที่สถานที่ตรงนี้มันจะอำนวยให้ได้ หรือว่าถ้าผู้ใดก็ตามมีความคิดเห็นที่สามารถ ทำให้ตรงนี้มันมีประโยชน์มากกว่านี้ขึ้นไปอีกก็เอาก็ชวนกันทำอะไรอะไรมันสามารถที่จะทำให้ ดีที่สุด ได้ทั้งนั้น แต่แล้วเราก็ไม่ได้ทำ เว้นแต่สิ่งที่มันจะส่งเสริมกิเลสตัณหาเท่านั้นเอง ถ้าเราไปทำข้าว ก็ไปทำในแง่ที่จะส่งเสริมกิเลสตัณหาเท่านั้นเอง แล้วมันก็ดีที่สุดโดยแท้จริงไปไม่ได้ มันก็ดีที่สุดแต่เพียงความรู้สึกของบุคคลผู้มีกิเลสตัณหา ขอให้ พิจารณาดูและแยกแยะกันดูให้ดีว่าดีที่สุดนั่นมันดีสำหรับอะไร ดีที่สุดสำหรับจะสร้างกิเลสตัณหาคนเขาก็นิยมกันว่าดีที่สุด ดีที่สุดสำหรับจะระงับกิเลสตัณหาคนเขาไม่ค่อยนิยมว่ามันดีที่สุด เพราะว่าเขาไม่ต้องการจะระงับกิเลสตัณหา เพราะว่าเขาอยากจะส่งเสริมกิเลสตัณหา เขาจึงไม่เคยสนใจในธรรมะในพระศาสนาเพราะว่ามันเป็นเครื่องดับกิเลสตัณหา กิเลสตัณหามันก็ไม่ต้องการสิ่งที่จะมาดับกิเลสตัณหา มันกิเลสตัณหาของคนก็ไม่ต้องการให้คนไปสนใจกับพระธรรมหรือพระศาสนา เราจึงไม่ได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดตามความหมายอันแท้จริง สำหรับสิ่งที่ดีที่สุดคือเป็นประโยชน์ทั้งแก่มนุษย์และเทวดา พอเอ่ยขึ้นมาถึงคำว่ามนุษย์และเทวดา ก็ยังอยากจะขอย้ำหรือพูดซ้ำๆกัน อยู่บ่อยๆอีกว่า มนุษย์นั้นคนที่ยังต้องมีเหงื่อ ต้องใช้เหงื่อ เป็นเดิมพัน นี่พวกเทวดานั่นคือพวกที่ไม่ต้องมีเหงื่อไม่ต้องใช้เหงื่อเป็นเดิมพันมันต่างกันเท่านั้น ถ้าจะพูดกันตรงๆเดี๋ยวนี้ คนยากคนจนมันก็เป็นมนุษย์คนร่ำรวยก็เป็นเทวดา ต้องเป็นประโยชน์ทั้งแก่มนุษย์และเทวดา หมายความว่าให้มันดีที่สุดทั้งแก่มนุษย์และทั้งแก่เทวดา เดี๋ยวนี้เรื่องเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้มันดีแต่แก่พวกเทวดา มันไม่ดีเลยสำหรับพวกมนุษย์คือคนยากจน เพราะว่าคนยากจน ถูกบีบคั้นด้วยเครื่องมือคือเศรษฐกิจ ถ้าผู้มีอำนาจเขาใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือบีบคั้นคนที่ไม่มีอำนาจทางเศรษฐกิจ ทั้งโลกกำลังเป็นอย่างนี้นี่เรามาใช้คำว่าทั้งโลก กล้ากล้าพูดว่าทั้งโลกมันเป็นอย่างนี้ มันใช้เศรษฐกิจ คือตัวหนังสือที่แปลว่าดีที่สุด สำหรับบีบคั้นกัน ทำลายกันยิ่งกว่า อาวุธ ธรรมดา ยิ่งกว่าอาวุธปืนผาหน้าไม้โดยตรงไปเสียอีก เขาจึงกลัวอาวุธ เศรษฐกิจกัน อย่างยิ่ง นี่คำว่าเศรษฐกิจที่แปลว่าดีที่สุดมันมาทำหน้าที่เลวที่สุด คือทำให้เดือดร้อนระส่ำระสายกระวนกระวาย กันไปทั่วทั้งโลก จนมองกันไปในทางที่ว่าไอ้โลกนี้มันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจอะไรอะไรก็เป็นเรื่องทางเศรษฐกิจ แต่มาบอกว่า มันเป็นเรื่องของศีลธรรม ถ้าจะให้เข้ากันกันได้กับเขา เราก็ต้องพูดเสียใหม่ว่า แม้สิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจนั่นก็เป็นศีลธรรม หรือแม้สิ่งที่เรียกว่าศีลธรรมนั้นมันก็รวมให้สิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจอยู่ด้วย อาตมาได้เคยบรรยายมาแล้วในครั้งก่อนๆที่ที่เห็นว่าทุกอย่างเป็นศีลธรรม ไม่ว่าอะไร ที่มนุษย์คิดขึ้นจัดขึ้นทำขึ้นเพื่อแก้ปัญหาของมนุษย์แล้วย่อมเป็นศีลธรรม หมายความว่าเขาทำไปด้วยเจตนาดี แม้เศรษฐกิจนี้ก็เพื่อให้มนุษย์ ไม่ลำบากในเรื่องเกี่ยวกับการเป็นอยู่ เนื่องโดยปัจจัยทั้งสี่ คืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยอยู่ยารักษาโรค กระทั่งพูดเลยไปถึงว่าแม้การสงคราม ถ้าทำกันอย่างถูกต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมการสงครามนั้นมันก็เป็นศีลธรรม คือเป็นการจัดให้โลกนี้ยังมี ความยุติธรรมอยู่ นี่เป็นสงครามที่มีเหตุผล สงครามเพื่อรักษาความยุติธรรมในโลก ถ้าทำอย่างนี้แล้วแม้แต่สงครามก็เป็นศีลธรรม อะไรอะไรก็เป็นศีลธรรมไปหมด แม้แต่การค้าถ้าทำให้ดีให้ถูกตรงตามจุดหมายความหมายแล้ว มันก็ทำเพื่อความสะดวกสำหรับมนุษย์จะอยู่กันมากๆและไม่สามารถจะทำงานเหมือนเหมือนกันอย่างเดียวกันหมดอย่างนี้เราจึงมีกิจการค้า เพื่อความผาสุกของมนุษย์ส่งเสริมความผาสุกของมนุษย์ ก็ต้องเรียกว่าศีลธรรมด้วยเหมือนกัน ผู้ใดสนใจ ก็ไปหาธรรมบรรยาย ชุดนั้นมาอ่านดูหรือฟังดูที่ได้ชี้เห็นว่าทุกอย่างเป็นศีลธรรม แม้แต่ทำไร่ทำนาก็เป็นศีลธรรมแม้แต่จะอาบน้ำกินข้าวอุทถ่ายจาระถ่ายปัสสาวะก็เป็นศีลธรรม เพราะว่าทำให้อยู่ได้เป็นผาสุกปกติ เดี๋ยวนี้จะพูดว่าเศรษฐกิจเป็นศีลธรรมก็มีเหตุผลที่มองเห็นได้ง่ายๆคือว่าถ้าทำสิ่งที่ดีที่สุดถูกต้องตามความหมายของสิ่งนั้นแล้วมันก็เป็นไปเพื่อความสงบสุข ดังนั้นมันจึงเป็นศีลธรรม